โอ้ ลม ลมเย็นมาแล้ว ลุงแคนเลย ลม ลมพัด ลมพัด โอ้ย ในวันที่ไม่มีแอร์ ไม่มีพัดลม สวยขยี้ใจ สาวแม่ฮ้างนางไม้ ลูกติด ส่งก็ใส่กันคืน สวยเหลือเกิน ม่วนเนาะเพลง นำก็บ่ออก ก็แม่นแท้เพิ่นว่า เพิ่นอัดนำสามสิบห้าวันนะแม่นแท้บ่ พอเมื่อวานนี้เห็นอยู่แต่บ่ได้เข้าอ่านเบิ่งใบแจ้งการ แล้วก็จะก็ถ่ายใบแจ้งการดักก็ ว่าแม่นแท้หรือว่า บ่ลิ้นน่ะ ป้าที่โทรติดตามมือสองมือก็ยังว่าอีอึดนำแล้วเนาะ บางคนบ่ฮู้ก็บ่ได้อัดบ่มีอันอัดใส่เลย แม่นตรงไว้ หลงรักเธอเข้าแล้วนะ แม่ยอดยา ใจพี่ดวงนี้ ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอ เป็นผู้สวย แบบสตรีมือสอง ไม่สมพบเลยน้อง คิดเธอว่าเอา ม่วนเนาะเพลง นอนนี่นะกะ